ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
เชิญครับเชิญครับผม
ไปไป
โอเค
เชิญ
โอ้โห
เชิญ
นี่นี่
โอ้โหนี่รองเท้าของวันใหม่
เป็นเนาะเป็น section ของ
ใช่นี่ของใครนี่ของใครของใครไปดูหน่อย
ของใครลูก
ไปดู
ของใครลูก
ไปดูเรื่องของใคร
โอ้โห
คู่ไหนชอบคู่ไหนที่สุด
ชอบคู่ไหนที่สุดลูก
ของใคร
คู่นี้เหรอ
ชอบคู่นี้
ใส่ให้ดูหน่อยใส่ให้ดูหน่อย
ใส่ได้ไหมคะ
ใส่ให้ดูหน่อยไปแล้ว
แต่ดูเขาดูดูรู้เลยเขาชอบแต่งตัวเนอะทาปากอะไรเด็กกับผู้หญิงเนอะคงจะชอบ
มาหาเฮีย
คือรู้เลยบ้านบ้านบ้านจากบ้านโล่งๆนี่บ้านมีเด็กปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
มานี่
ใช่
รองเท้าเด็ก
น่ารักอ่ะ
นี่มีการเปลี่ยนแปลงบ้านบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยครับก็เหมือนเดิม
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่
ใช่ครับ
แต่บ้านเขาสะอาดสะอ้านเนอะเข้าเข้าไปดูเนี่ยดูกลัวบ้าน
ที่ทำมีทำพื้นใหม่
แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกมีตุ๊กตุนตุ๊กตาเยอะมาก
ใช่ครับก็เป็นของวันใหม่
ตุ๊กตาของวันใหม่ทำไมเยอะขนาดนี้ดูสิโอ
ใช่
ส่วนใหญ่คือแฟนคลับเขาให้มาครับ
อ๋อ
นี่ถามจริงมีแฟนคลับแล้วเหรอ
ก็คือแฟนคลับผมด้วย
เขาจะเอาช้อน
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม
เดี๋ยวนี้เวลาเจอผมก็แบบว่า ไม่ค่อยให้ของผมแล้ว
นี่เขา
ของมันใหม่
เขาเขาขอช้อนอ่ะเขาบอกช้อน
เอามาทำอะไรเอามาทำอะไร
อ้าว
สวัสดีครับ
อะไรนะเคยเป็นน้องคนสุดท้องของบ้านนี้นี่มาแย่งความรักไปหรือเปล่าเนี่ย
ความรักจากหนูไปและแย่งขนมด้วย
วันนี้เป็นคนบ้านนี้แต่งใส่เสื้อเหมือน
ใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
ใช่
เอานี่เหรอ
ทีม
เอาอันใหญ่
คนมีหนวด
เอานี่นะ
ถ้ารักคนมี
เอาเล็ก
เดี๋ยวฝากให้พี่ๆด้วยครับ
เออดีเดี๋ยวใส่กันหน่อย เป็นยังไงบ้างแล้วสนิทกันไหมเนี่ย หรือว่าแอบตีกันน้องเล็กกับ
ไม่ตีค่ะไม่ตีหนูหนูไม่เคยตี อาจจะมีบางครั้งที่รู้สึกว่า
คันมือ
อยากตีบ้างแต่ก็ไม่เคยตี
หรอเขาเป็นเด็กยังไงบ้างอะวันใหม่อะเออถามพี่สาวหน่อย
เป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนน่ารักแล้วก็
จะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งก่อน
ขี้เล่น ขี้เล่นอะเป็นคนขี้เล่นแล้วบางทีกวนด้วยอย่างที่แบบว่าบางทีแบบเรียกกี้กี้อย่าเพิ่งไปพอมาแบบจะอุ้มไม่ให้อุ้ม
ก็ดูเขาสนิทสนมกับกี้พอสมควร
หนูแต่งหน้าให้เขาเขาเลยแบบว่า
อ๋อ
เป็นช่างแต่งหน้าให้เขา
เขาชอบเหรอ
เอางี้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตให้ให้วันใหม่เอาเก้าอี้มาให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ฮะ
ใช้เด็กเหรอ
ใช้เด็กเขาบอกให้เอา
ไหน
ไหนเก้าอี้
เอาเก้าอี้มาให้หน่อยค่ะ
เก้าอี้หน่อยเก้าอี้มา
อ่า
อ๋อเก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้ลูกไม่ใช่ตุ๊กตา
ไม่ใช่มิกกี้
เก้าอี้มิกกี้มิกกี้
เก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้อ่าอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ลูก
ให้ใครให้ใครให้ใคร
ให้ใครคะโอ้โห
ให้พี่หนุ่มให้พี่หนุ่มบอกพี่หนุ่ม
ให้โอ้ยขอบคุณครับ
นั่งนั่งนั่งให้พี่หนุ่มนั่งบอกนั่งบอกนั่ง
นั่ง
พี่หนุ่มจุงจุงพี่หนุ่มนั่งเลย
อ่างั้นเอาขนมไปอีกชิ้นหนึ่งแล้ว
จะอ้วนเพราะอย่างนี้แหละ
เออพี่หนุ่มแต่โอเคทำนี้เถอะ
เอา
เขาชอบแต่งหน้าเดี๋ยว
โอเค
วันนี้หนูมีพ็อปมา
นี่วันใหม่กี้มีอะไรไม่รู้ดู
วันใหม่มีอะไรเอ่ย
เอ้ยทาเปล่าทาเปล่าไม่ถือให้ก่อน
กินก่อน
กินก่อนกิน
กินก่อนกินก่อน
ระหว่างลิปสติกกับของกินเลือกอะไรพี่
เออนั่นสิเอาไหมลูก
เอาไหม
อ้าว
แล้วแบบเขาบอกโอ้โหเด็กนี่แบบถอดนิสัยบอยมาเลยคือเกลียนหน้าดูเลยเหรอกี้
เขาก็จะแบบว่า
เกลียนเลยเหรอ
เป็นคนเฮฮาคำนี้เขาไม่คนอารมณ์ดีอย่างเงี้ยครับหายไปแล้ว
พี่มดดำเคยเห็นตอนที่เขาทำหน้าแบบว่า อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนพี่เหมือนมาก
เหมือน
จริงเหรอทำยังไงนะ
ไปกินขนมนะกินขนมนะ
อาปาก
อ้าปากหรือแบบว่าโอ้อย่างเงี้ยจะแบบเหมือนมากแล้วบางทีตลกกว่าพี่ชายอีก
จะไม่ไหว
หน้าแบบตลกมาก
นี่เขามีแฟนเออเขามีแฟนคลับคนตามกี่เป็นแสนเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับก็มีมีในอินสตาแกรมด้วยมีใน Facebook ด้วย
ดูดีดังแล้วนะจ๊ะ
วิ่งไปหลังบ้าน
เป็นแล้วค่ะ
ไหน ไหนอ้าปากนะอ้าปากเนี่ยอ้าปากอ้าปากจูปากจูปากจู
ปากจู
ปากจูทำไงปากไม่ทำเลยวันนี้
ขอกินก่อน
มันอร่อยมากเลย
ทำปากจู
หน้าหน้าหน้าเริ่มเหมือนบอยแล้วเนอะ
หน้าเริ่มเหมือนค่ะ
อร่อยไหมคะ
ตอนนี้เขาโอ้อร่อยมากโพสท่าเก่งเริ่มแบบมีพอยต์ท้าเพราะว่าหนูบอกเขาว่าสู้พี่ไหมหนูถ่ายรูปหนูก็จะโพสท่าแบบว่าเนี่ยสู้พี่ไหมเขาก็เอาโทรศัพท์ให้แม่แล้วก็บอกว่า แม่
ถ่ายรูป
สู้พี่ถ่ายรูป
เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างสามสามพี่น้องที่ตั้งแต่มีไอ้ตัวเล็กนี่มา
คือปกติเนี่ยสมมติว่าเราทำงานเสร็จถ่ายละครเสร็จหรือถ่ายแบบเสร็จเนี่ยหนูก็จะชวนไปนายไปกินข้าวกันไปกินจิ้มจุ่มไปกินอะไรก็แล้วแต่ก็จะชวนเขาไปเขาจะไปทุกครั้งคือแบบน้อยครั้งมาก ถ้าไม่มีงานต่อคือจะไปกินข้าวด้วยตลอด พอหลังๆไม่เอาจะกลับบ้านหนูว่าฮะกลับบ้านนี่ห้าโมงเย็นคือจะกลับบ้านคืออะไรไม่เข้าใจ
แน่
จะกลับไปหาน้อง
จะจะกลับมาไอ้ตัวเล็ก
กลับมาเล่นกันน้อง
แต่มันเป็นเพราะวัยผมด้วยครับเริ่มแก่ขึ้นด้วยเหนื่อยนะบางทีแบบว่าอยากเลิกงานแล้วแบบอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยป้อนใครป้อนใครป้อนใครป้อนพี่หนุ่มป้อนพี่หนุ่ม
กินเอง
ขอกินบ้างได้ป่ะคะกินบ้างได้ป่ะคะป้อนกันบ้าง
เขาจะกลับบ้านตลอดเอะอะกลับบ้านแล้วก็อยู่กองเนี่ยแม่จะถ่ายวิดีโอว่าวันนี้น้องเป็นยังไงบ้าง น้องกินข้าวเป็นยังไง น้องอยู่บ้านเป็นยังไงเขาก็จะส่งไปให้พี่บอยดู
อ๋อเหรอ
ใช่พี่บอยอยู่ในอยู่อยู่ในกองก็นั่งเปิด พอเปิดแม่ส่งมาให้วิดีโอเดียวก็เปิด แล้วก็เปิดซ้ำ <laughs> ซ้ำแล้วก็หัวเราะ <laughs> ซ้ำ
แสดงว่า
อยู่อย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาติดโดยไม่รู้ตัว
ใช่อะเขาเปิดซ้ำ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 อยู่อย่างเงี้ยประมาณเป็นสิบกว่ารอบจนหนูต้องถามว่าดูอะไรอ่ะเขาบอกเนี่ยน้องน่ารักไหมแล้วหยิบกลับมาดูดูดูเงี้ยทุกวัน ทุกวันแล้วก็แบบว่าโอ้
จะ
ติด
รักมากเนาะ
มากหนูถามสามคนอยู่ไหน บ้าน ออกไปไหมไม่ อยู่บ้านหมดทุกคน
วัยเขากำลังน่าเอ็นดู
แต่ว่าคืนนี้ละครในสวนฝัน
ครับผม
อวสาน
ครับผม
นี่ไง นี่ไงอ่ะชวนชวนคุณผู้ชมให้ดูหน่อยไหม
ครับผมก็ยังไงฝากติดตามชมด้วยนะครับในส่วนขวัญคืนนี้เป็นตอนอวสานแล้วนะครับกำลังสนุกเลยนะครับผมก็ยังไงขอบคุณที่ติดตามมาตลอดครับผม
หลังจากดูรายการเสร็จแล้วก็อย่าลืมดูนะคะในสวนขวัญค่ะ
อืมแล้วกี้มีผลงานอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ
ของหนูเนี่ยมีรากบุญภาคสองค่ะกำลังถ่ายทำอยู่น่าจะประมาณกลางๆปี
ได้ชม
ได้ชมกัน
แล้วคู่นี้จะมาทำอะไรด้วยกันอีกไหม
ยังไม่รู้
อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีความจริงอาจจะเริ่มมีทำธุรกิจด้วยกันเล็กๆอะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามดูอีกทีนึง
ค่ะแต่สำหรับละครก็ต้องดูอีกทีนึง
อ่าแล้วนี่คุณอาร์ตเชิญ
มันมาดูพี่อาร์ตมีอะไรมาให้เรานี่เร็ว
นี่วันใหม่มาเร็ว
ขอบคุณค่าด้วยนะขอบคุณค่าด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เขินเขินเขิน
ไปเลยไปเลย
หน่อยหน่อยหน่อย
อ่า
เอาโอเคนะครับทางรายการนะครับ มี gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดนทิสเต้มามอบให้ครับ
ถือไว้
ขอบคุณค่ะ
เออดีมาก
ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายังขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะก่อน
ถือเองถือเองเลย
ขอ ขอขอ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะเจอทั้งคุณแม่แล้วก็สามหนุ่มเลยทั้งครอบครัว
ไม่ได้ทาลิปสติกให้ดูเลยอ่ะทาทาไปถึงคิ้วเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้ทาพี่แล้วกันพี่มีผลงานให้มากกี้ทาปาก
โอเคโอเค
สักครู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวกลับมาครับดุไหมบอยดุไหมเฮ้ยน้องอย่างนี้นี่
ไม่ดุ
ต้องต้องถามน้อง
ไม่
ดุไหม
ไม่ไม่เชิงดุแต่ว่าเป็นแบบ
น่ารำคาญ
นั่นไงนั่นไง
บอกน่ารำคาญ
จุกจิกจุกจิกอ๋อรู้แล้วละ
ให้แทงให้
ตีท้ายครัว